เฮ็ดงานแล้วแล้วบัดนี้ก็ย่างกลับ ย่างไปขึ้นรถกลับบ้านบัดนี้จ้ะ มึงเจ้ามึง ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไหล ต้นไม้น้ำแข็งเกาะ หิมะเกาะ งามงามจ้ะแต่ว่าหนาว อากาศเย็นจ้อยจ้อย พู้นน่ะมึงเจ้าเบิ่งรถ หิมะคลุมน้ำแข็ง หิมะลุหิมะคลุมรถ หลังคาก็สีขาว ย่างกำลังกำลังย่างกำลังย่างไปขึ้นรถค่ะนี่ เว้าก็สิบ่ชัดแล้วล่ะหนาวหลาย ใครอยู่เพิ่นมา เพิ่นมากวาดถนนให้แล้วนี่เกดหิมะออกให้ มื้อเช้านี้เพิ่นบ่มาเกด มื้อเช้านี้เพิ่นมาตั้งแต่ตีห้าเพิ่นบ่ทันได้มาเกดข้อยย่างลุยหิมะมา พู้นน่ะ ตามทาง ขาวหมด เมืองนอก มาเด้อพี่น้อง มาเล่น หิมะนำกัน นอนอาบหิมะ ต้นไม้ ต้นไม้เป็นน้ำแข็ง <laughs> แข็งเป๊ก ต้นสนพุ่นน่ะ ขาวหมดเลย งามงามจ้ะ หิมะอยู่เทิงรถ เทิงหลังคารถ พู้นน่ะ ใครอยู่เพิ่นมาเกดถนนให้เรามันย่างง่ายอยู่ เอาขี้หินโรยพร้อม เดี๋ยวย่างลื่นอีก พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะ ต้นไม้ต้นไหลขาวไปหมดเลยจ้ะพู้นน่ะ งามงาม คันผู้ใดมัก แต่มันอากาศเย็นจ้อยจ้อย อากาศเย็นอยู่ไปอยู่มามันก็ลึง มันก็ลึงมันก็เลยอยู่ได้ซ้ำ พู้นน่ะ ต้นไม้ ต้นไม้หิมะเกาะหมด หมู่เจ้ามองต้นสนต้นนี้ พู้นน่ะ หล่นออก บ้านหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันให้กวาดของไผของมันค่ะ หนาคักเกี่ยวของหิมะดูล่ะ ความหนาของเพิ่น หลายคัก ต้นไม้ก็เป็นน้ำแข็งหมดจ้ะ <laughs> ฟินนะ อ๋อ สวยๆ หน้าบ้านไปหน้าบ้านมันจะเพิ่นพัดจนกวาดหิมะออก พุ่นน่ะผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นพากันกวาดหิมะออกจากบ้านเพิ่น ข้อยเมือเที่ยวก็สิมากวาดหน้าบ้านข้อยคือกัน เพราะว่าบ่ทันได้กวาด ตั้งแต่ตีห้ามาเฮ็ดงานก็เลยบ่มีเวลา กลับไปพู้นล่ะ ข้อยกับลูกชายก็สิพากันเฮ็ด ตักหิมะออกจากทาง ทางหลวงก็มีรถ ทางหลวงก็มีรถเกรดหิมะมาเฮ็ดให้ แต่ว่าทาง หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันน่ะเฮ็ดเอา พู้นน่ะจ้ะ หมู่เจ้าอยากมาอยู่นำข้อยบ่ หิมะได้หลาย ก็ดีคือกัน เวลาหน้าร้อนค่อยเห็ดหลายเกิดหลายบักแบค่อยหลาย แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ดีปานใดมันหนาว <laughs> หิมะลงคักลงแน่ พู้นน่ะหมู่เจ้าเบิ่งดูล่ะ สุดยอดจ้ะ แล้วสิย่างลุย ข้ามทาง ต้องย่างนำถนน เพราะว่ามันหลายข้อยลุยบ่ไหวข้อยเมื่อย หนักบูทก็หนัก ย่างลุยหิมะอีกตายพอดี ย่างทางถนนเอา รถมาค่อยหลบ นี่นี่ทางถนนใหญ่ นี่ทางคนย่างมันบ่เฮ็ดให้เราปานใด พุ่นน่ะรถ ลุยหิมะก็บ่ปานใดแหล้ว เมื่อยเว้ย เฮ็ดงานก็เซาแหบๆแล้ว ผู้เฒ่าบ้านเราก็สิว่างาม เด็กน้อยก็สิว่าโอ๊ยอยากไปอยู่เด้ คันมาแล้วก็อยากกลับอยู่ข้อยนี่ กำลังย่างไปท่ารถบัสจ้ะนี่ เฮ็ดงานแล้วแล้ว บ่มีรถส่วนตัวขับรถบ่เป็น บ่มีใบขับขี่ก็เลยได้ย่างเอา ใบขับขี่อยู่นี่มันแพงคัก เจ้าของก็ปึกนำล่ะก็เลยบ่เฮ็ดซะ ก็เลยอดสาย่างเอานี่ล่ะ นั่งรถสองประตูยี่สิบที่นั่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยสำบาย ปลอดภัยพร้อม โอ้ยรถนี้ค่อยจากข้อยแล้วพุ่น ก็ต้องได้นั่งท่าอีกรอบ นั่งท่าอีกสิบห้านาทีแหละรถมาอีกเที่ยวนึง นี่แหละจ้ะนี่ รถเกียร์ถนนน้อย รถเกียร์หิมะคันน้อย นี่แหละจ้ะเนี่ย รถเกียร์หิมะคันน้อยๆ คันใหญ่เพิ่นเกียร์รถใหญ่จ้ะนี่ คักขนาด ต้องมาแต่เช้าค่ะ เพราะว่าร้านมันเปิดสิบโมงเช้า ข้ามทางไปท่ารถอีกแล้ว แจ๋ว หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคือเฮ็ดงาน ฮอดทางใหญ่แล้วค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านสิมาโกยหิมะให้หมู่เจ้ามั่งบัดนี้ กวาดออกจากทางย่าง ผู้ใดมัก มักเบิ่งหิมะมักเบิ่ง หิมะหลายๆจั่งซี้ก็เข้าไปชมติดตามโลดเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า